จะบอกว่าถาดนี้แม่ใส่เป็นเมล็ดเจียนะ สวัสดีนะคะปลูกเองปรุงเองกับแมววันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆทำ Sourdough Cracker เป็นขนมที่ทำง่ายมากๆเนาะแล้วก็วัตถุดิบหลักแค่ 3 อย่างแค่นั้น อันนี้คือจะเป็น starter เนาะหรือว่ายีสต์ธรรมชาติ เราจะใช้ส่วนที่ตักออกจากการเลี้ยงยีสต์นั่นเองเนาะแล้วก็ส่วนที่ตักออกเราจะเรียกเป็น discard นั่นเองเนาะแล้วก็แม่ช่วงนี้ก็อบขนมปัง sourdough ที่เป็นขนมปังสุขภาพเนาะอาทิตย์ละ 2 วันด้วยกันเนาะแม่ก็คือจะทำครั้งละ 2 ก้อนนะแล้วก็ทยอยอบสังเกตความกรอบของเขาโอ้ <laughs> ทยอยอบวันละก้อนเนาะแม่ก็จะมีขนมปังสุขภาพกินทุกวันนั่นเองเนาะแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เกษตรยุคใหม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ
Sourdough Cracker ในวันนี้วัตถุดิบหลักแค่ 3 อย่างแค่นั้นแม่ก็จะใช้ starter ส่วนนี้จะเรียกเป็น discard ที่ตักทิ้งเนาะแม่ก็จะใช้อยู่ 200 กรัมด้วยกันนะ เราก็จะไม่ทิ้งอีกต่อไป จากนั้นก็จะมาใส่เนยที่ละลายไมโครเวฟเรียบร้อยแล้ว หรือเพื่อนๆสามารถใช้เป็นน้ำมันรำข้าวก็ได้เนาะอันนี้ใส่เกลือลงไป นอกจากน้ำมันรำข้าวแล้วสามารถใช้เป็นน้ำมันโอลิฟหรือน้ำมันอะไรก็ได้ที่ไม่มีกลิ่นหืนแม่ก็จะมาคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันแบบนี้ จะสังเกตว่าอันนี้คือส่วนผสมวัตถุดิบหลักแค่นั้นเนาะแล้วก็ส่วนผสมอย่างอื่นที่นอกเหนือจากนี้ อันนี้จะเป็นเมล็ดงาขาว จากนั้นแม่จะใส่เป็น flaxseed แล้วก็ โรสแมรี่ที่เป็นแบบแห้งเนาะก็ สัดส่วนตรงนี้เราสามารถออกแบบได้เลยว่าจะใส่เป็นเมล็ดอะไรเนาะแต่ว่าแนะนำเป็นเมล็ดธัญพืชที่มีขนาดเล็กเพราะว่าเวลาเราเอาไปอบเนาะก็จะได้สุกทั่วถึงพร้อมกันนั่นเองเนาะสำหรับใครที่อยากปริ้นสูตรแล้วก็วิธีทำอย่างละเอียดเนาะเดี๋ยวแม่ก็คือจะพิมพ์ไว้ให้ใต้คลิปนี้สามารถ กดลิงก์เข้าไปที่เว็บไซต์ gaico.com เนาะก็จะปริ้นสูตรออกมาอย่างง่ายจากนั้นแม่มาเทแป้งใส่ในกระดาษไขแบบนี้แล้วก็มาเกลี่ยเกลี่ยแบบนี้ เมื่อก่อนเคยครั้งแรกที่แม่ทำเนาะใช้วิธีเกลี่ยแบบนี้ปรากฏว่า เวลาเอาไปอบเนาะเขาสุกไม่ทั่วถึง เพราะว่าความหนาบางไม่เท่ากัน วันนี้ก็จะมาแบ่งปันเทคนิค เพราะว่าแม่ก็จะปิดทับด้วยกระดาษไขแบบนี้ ทีนี้เราก็จะใช้ตัวคลึงเนาะทำให้แผ่นแป้งของเราเนาะมีความหนาบางที่เท่ากัน เวลาเอาไปอบเนาะเขาก็จะกรอบทั่วถึงสุกทั่วถึงในเวลาที่เท่ากันนั่นเองเนาะสำหรับเมล็ดธัญพืชเนาะเราสามารถใช้เป็นเมล็ดงาไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือว่าสีดำใช้เป็นเมล็ดเจียซีดเมล็ดธัญพืชต่างๆ คือได้หมดเลย แต่ว่าแนะนำเป็นเมล็ดธัญพืชที่มีขนาดเล็กหน่อยเนาะเพราะว่าเขาจะได้สุกพร้อมกันทั่วถึงเวลาเราเอาเข้าเตาอบ เพราะว่าขั้นตอนนี้เราจะรีดจนแผ่นบาง เพราะว่าเขาก็จะได้สุกดีแล้วก็สุกทั่วถึงนั่นเอง แม่ใส่ถาดแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าเตาอบเนาะแม่ก็คือ warm เตาอบไว้แล้วก็อุณหภูมิ 180 องศาอบครั้งแรก 10 นาทีแล้วก็เอาออกมาแบบนี้ จากนั้นเห็นไหมค่อยๆแกะเข้าไปเขาจะมีความบางมากๆนะ <laughs> ระวังฉีกขาดได้ง่ายๆเลย ค่อยๆแกะไป จากนั้นเดี๋ยวแม่ก็จะมาตัดกระดาษออกแบบนี้เนาะแล้วก็กระดาษพวกนี้ส่วนใหญ่อะแม่อบบ่อยเนาะก็จะ reuse กระดาษอีกนะเราก็ไม่ต้องเปลืองกระดาษบ่อยนั่นเองเนาะจากนั้นก็สามารถใช้มีดหรือจะใช้ที่ตัดพิซซ่าเหมือนของแม่ก็ได้เนาะตัดเอาขนาดตามที่ต้องการนะแล้วก็จะบอกว่าขนาดเล็กเขาจะมีความกรอบอร่อยแล้วก็กินง่าย เราจะไปอบซ้ำรอบ2เป็นเวลา 10-15 นาที เป็นอะไรที่ง่ายมากๆ แล้วก็สุกดีเรียบร้อยแล้วนะ พักให้ขนมเย็นสักครู่แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆแกะเขาออก จะสังเกตว่าเขามีความกรอบมากๆเนาะแล้วก็ แม่ชอบกินชิ้นเล็กๆ ก็เลยแนะนำเพื่อนๆเนาะตัดเป็นชิ้นเล็กเราก็จะพอดีคำนั่นเองเนาะแล้วก็กรอบของเขาที่เราตัดไปไม่ถึงเนาะเดี๋ยวเราจะมาหักเขาด้วยมือ จะสังเกตว่ากรอบมากๆนะ แล้วก็นี่เลยเนาะ
Wanna try my biscuit?
ไม่มีการทิ้ง starter ที่ตักออกอีกต่อไปนะ
A biscuit
แล้วก็เวลาที่เราเลี้ยง
cracker.
starter เนาะส่วนใหญ่ที่เหตุผลในการตักตัว starter ออกเพื่อที่ว่า starter ที่เราเลี้ยงเขาจะมีความแข็งแรงกว่าเนาะทีนี้เนาะมาดูพี่ไมเคิลชิมกัน
All crunchy.
Mm.
How many times I cook for you?
Four.
<laughs> Four times already.
เป็นเมนูขนมที่ช่วงนี้ทำกินบ่อยมากเนาะอาทิตย์หนึ่งก็ทำไป2-3 รอบด้วยกันนะนี่เลยเพื่อนๆลองทำกันดูเนาะ
Sourdough ของแขมร1ถาดนะแล้วก็เป็นอะไรที่ทำง่ายมากๆแล้วก็เขามีความกรอบเนาะแม่เคยทำแบบอื่นเนาะแล้วก็เขาไม่กรอบก็เลยทำแบบนี้กรอบดีนะแล้วก็เผื่อเพื่อนๆจะลองดูนะแล้วก็รสชาติของเขาจะคล้ายๆข้าวตัง <laughs> ข้าวตังหน้าตั้งเห็นไหมบางขนาดนี้จะไม่กรอบได้ไงเนาะ อันเนี้ยจะบอกว่าถาดนี้แม่ใส่เป็นเมล็ดเจียนะ เขาจะออกรสชาติแบบเปรี้ยวแค่แบบนิดเดียวแค่นั้น <laughs> เคี้ยวเพลิน <laughs> ดูความบางของเขา แทนที่เราจะเอาไปทิ้งเนาะเรามาต่อยอดทำขนมได้อีกเยอะแยะมากมายเนาะทำเป็นแครกเกอร์ทำเป็นวาฟเฟิลทำเป็นแพนเค้กทำคุกกี้คือสารพัดกดติดตามไปเลย <laughs> เดี๋ยวแม่ค่อยๆทยอยเอาเมนูมาฝากเนาะมาชิมอีกรอบหนึ่ง กรอบมาก ใส่กระปุกแล้วก็ปิดฝาให้มิดชิดเนาะเก็บไว้กินได้2อาทิตย์3อาทิตย์ Sourdough Cracker ทำง่ายที่สุดใน3โลกแล้วก็ใครที่อยากเลี้ยง starter เนาะลองเม้นกันมาดูเพราะว่าแม่เห็นช่องอื่นเขาพาเลี้ยงเยอะแยะแล้วนะแล้วก็ถ้าใครที่อยากให้แม่พาเลี้ยง starter หรือว่ายีสต์ธรรมชาติลองเม้นกันมาดูเนาะก็จะเลี้ยงแบบง่ายๆเลยแล้วก็เราก็จะมีขนมปังสุขภาพแล้วก็เมนูสุขภาพอื่นๆไว้กินได้นานจาก sourdough นั่นเองเนาะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ของแม่ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเนาะไว้พบกันใหม่กับแม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีเด้อค่ะ บาย กรอบมากๆ <laughs>